ขอเรียนเชิญค่ายตะไลไม้ไผ่รุ่น 67 เซนเข้าร่วมประกวดประเพณีบุญเดือน 6 ที่วัดบ้านเสาธงใหญ่ ตำบลเซเป็ด อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 งานเริ่มตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ในงานท่านจะได้พบกับการแข่งขันบั้งไฟตะไลไม้ไผ่ขนาด 67 เซนติเมตร รางวัลที่ 1 4,000 บาท รางวัลที่ 2 3,000 บาท รางวัลที่ 3 2,000 บาท ชมเชย 3 รางวัล รางวัลละ 500 บาท ค่าลงทะเบียนบั้งไฟ ในการเข้าประกวดแข่งขัน บั้งละ 100 บาท แล้วพบกันในวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 ณ วัดบ้านเสาธงใหญ่ ตำบลเซเป็ด อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี
เกี่ยวดีองศาดี สปีดดี เขาคืออ้อยสี่ศาก เดินเป็นเดิน เดินเป็นเดิน ทีนี้อย่างเดียว มาตรฐานครับผม โอ้ย บินสูงขนาดพี่น้อง บินสูงขนาดเลย แหลมเปียด
ไอติมฟรีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะครับ เจยุพิน เจริญสุขนะครับ เจยางพารา โรงทานไอติมนะครับเนาะ
บั้งไฟบ่ได้ถ่วงนะครับผม ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าปั่นลงมาได้นะครับ
เขาคิวกินนะครับเนาะ